ฉลองเปิดสาขา BEARHOUSE สี่สิบหก อุดรนะคะเพิ่งค้นพบมาว่าสองอันเนี้ยมูนโมจิกินกับเผือกอะอร่อยมาก
มันเหมือนอะไรมันเหมือนอะไร
มันเหมือนอุ่นแปลกกวนอ่ะ เราเป็นร้าน BEARHOUSE นะคะเราต้องมีเพื่อนบ้านนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้แจกเพื่อนบ้านของเรานะคะดูว่าทุกคนจะอร่อยกันไหมนี่เพื่อนบ้านจริงรั้วติดกันเลยฮะเป็นมูนโมจิเผือกนุ่ม
นุ่มมาก
อร่อยค่ะ เข้ากันอยู่นะคะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่ฮะ
ให้สิบเลยค่ะ
นุ่มอร่อยอะค่ะ หวานกำลังดีไม่ได้หวานมาก เหมาะกับคนที่แบบว่าคุมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
อันนี้ให้สิบเลยค่ะ
หนึบหนึบอร่อยค่ะ หวานกำลังดี ให้สิบเต็มสิบเลย อร่อยอะค่ะหนึบหนึบหอมเผือก หวานพอดีค่ะ ไม่หวานมาก ให้สิบค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หวานข้าว
ใช่ค่ะเต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
เก้าละกันค่ะ ปกติไม่ชอบกินเผือก แต่ว่าอันนี้กินเผือกอร่อยมากเลยค่ะ
มูนโมจิข้าวไทยเผือกนุ่มครับ อะไรคะ
มันนุ่มเนี่ยค่ะพี่ มันเป็นเผือกใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่เป็นเผือกค่ะแล้วก็เป็นโมจิข้าวไทยอะค่ะ
ละมุนเหมือนเจ้าของร้านเลยค่ะ
โอ้ยเต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
สิบห้าได้ไหมคะ
ละมุนมากเลยค่ะ ไม่หวานมากค่ะ เต็มร้อยไปเลยค่ะ อร่อยมากกลมกล่อมมากเลยหวานน้อยแล้วก็หอมเผือก
เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
ติดไปเลย
มันเข้ากัน texture โมจิแล้วก็เผือกรู้สึกว่ามันเป็น texture ที่ที่แปลกใหม่เต็มสิบให้สิบเพราะว่ามันไม่หวานเกินไปแล้วก็ไม่เลี่ยนกินได้เรื่อยๆ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
สรุปคนอุดรนะคะชอบมูนโมจิเผือกนุ่มมากๆเลยนะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลองกินนะคะลองได้ที่ BEARHOUSE ทุกสาขาเลยนะคะตอนนี้ขายตั้งแต่เปิดร้านแล้วจนกระทั่งปิดร้านเลยนะคะเป็นเมนูประจำของร้าน BEARHOUSE แล้วนะคะ